โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม PoKe SaGa นะ ก็คลิปนี้นะครับผม ก็ว่าจะมาเป็นเนคอสมาอีกคลิปหนึ่งนะฮะ ก็จะมาเล่นทีมนี้เลยจะเป็นเดโอกับยูซี่นะครับผมที่จริงก็จะเอาเลเล่ยืนข้างๆนี่แหละ แต่ว่าอยากเอาแบบเต็มรูปแบบไปเลย ที่จริงถ้าใส่เลเล่มามันก็มันก็ทำให้โหดได้นะ แต่แบบ อยากจะลองตัว damage แล้วก็ลดลดพลังป้องกันดู ลองสายนี้ดูนะ อ่ะมา เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่า พลังหกล้านกว่าๆก็ ลองสักห้าล้านแปดก่อน อันนี้ขอ soft soft เซิร์ฟเซิร์ฟก่อนแล้วกัน เพราะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะโหดแค่ไหน เพราะว่า อย่างที่เห็นก็คือเนคอสมาเนี่ยพลังแค่ล้านกว่าๆเองนะ ยังเทียบเท่าอีกสองตัวไม่ได้นะครับ ก็เลยนี่แหละนะ ดูกันไปนะครับ ไหวหรือเปล่าวะ ไหวสิ เออ เราไม่เคยแพ้ทีมนี้ เราจะไม่ไหวได้ไง auto เหมือนเดิมเลย ผมว่ายังไงก็สู้ได้อะ หรือไม่ damage หลักอาจจะมาจากเดโอ นะ อาจจะมาจากเดโอต้องดู damage จาก เอาตายเห็นไหม <laughs> damage มาจากเดโอจริงด้วย ต้องดูดิว่า damage จะมาจากไอ้นี่ด้วยหรือเปล่าเนคอสมาดูซิว่าจะทำ damage ได้แค่ไหน ปึ๊บ ไม่เข้าเลย แต่ถ้าอยู่แบบนี้ก็ดีนะ แบบนี้ก็แบบเออโอเค เพราะว่าเนคอสมามันก็แบบ พอเปิด skill แล้วมันจะมีโล่ติดไง เออ อันนี้มันค่อนข้างดี นะ ปึ๊บ เหมือนเราจะตีเขาไม่ค่อยเข้านะ โอ้โหเดโอ เดโอ damage แรง เนคอสมาล่ะเป็นไง ปึ๊บ โอ้โห ไม่เข้าเลย อืม แต่ถามว่าชนะไหมชนะแน่นอน แต่ damage ไม่แรงจาก ulti หรือว่า ulti ของของเนคอสมาไม่แรงอยู่แล้ววะ อันนี้ใครรู้คอมเมนต์ด้วยแล้วกันเนาะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวไปลองตัวไป เอาพลังสักหกล้านเลยดีกว่า ข้ามไปเลย จะได้รู้เลย อยากรู้เหมือนกัน ว่าทีมแบบนี้จะเป็นยังไง คือที่จริงอยากจะทำให้เนคอสมาพลังเยอะกว่านี้ แต่แบบไม่มีของว่ะ ไม่มีของ ก็ก่อนอื่นเลยขอประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าตอนนี้มี มี ไอ ดี เข้ามาขายค่อนข้างเยอะนะฮะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับผม มี ไอ ดี แบ็คไวท์ด้วยนะครับผม แล้วก็ หลายๆ ไอ ดี อ่ะเข้าไปดูที่หน้าเพจได้เลยนะครับ ไอ ดี มันโหดเยอะแยะ แต่อยากจะบอกว่า ไอ ดี ที่ราคาต่ำกว่าห้าร้อยมันไม่มีนะตอนเนี้ย นะ มีแต่คนถาม พี่พี่มี ไอ ดี ต่ำละ มี ไอ ดี ราคาต่ำกว่าห้าร้อยไหม ไม่มีนะผมไม่มีนะ อุ้ยเจอทีมแบ็คไวท์ อ๋อลืมลืมลืม หนึ่งทีปึ๊บ อยากกดเองว่ะกลัวสู้ไม่ได้ พลังเราเยอะกว่าก็จริงนะ เพิ่มพลังเพิ่มพลังป้องกันก่อนหนึ่งที เปิดบริเวณปุ๊บ เขาต้องฆ่าตัวอะไรก่อนวะ เดี๋ยวดู auto ดีกว่าวะ ผมไม่อยากกดเอง ปึ๊บ อุ้ย หนึ่งล้าน หนึ่งล้านเก้าแสน เช็ดเค เอาดิ สู้ได้วะ ปึ๊บ นึกว่าจะสู้ไม่ได้นะ เจอ เจอทีมแบ็คไว้ ปกติผมโคตรกลัวเลย กลัวว่าแม่งจะสู้ไม่ได้ แม่งสู้ได้วะ ปึ๊บ โอ้ ตาย สองล้าน โอ้ เดโอ damage อย่างแรงอะ เมื่อเนคอสมาอยู่ทีมพลังจิตเต็มรูปแบบจะเป็นยังไง นี่ไงครับผม แต่ damage มาจากเดโอนั้นเลยอะ คือเนคอสมานี่แทบไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ปล่อย damage อะไรเลย <laughs> น่ะ เนคอสมานี่นั่งเงียบ ไม่ปล่อย damage เลยนะ เงียบกริบ เงียบกริบ เมื่อกี้ลองหกล้านก่อน เอาหกล้านเท่าไหร่ดี มีหกล้านมาก มากกว่านั้นไหม หกล้านหนึ่ง หกล้านสอง หกล้านสองเงี้ย หกล้านสามเงี้ยมีปะวะ ไม่มีเลย มีหกล้านเท่าไหร่ อันนี้หกล้านหนึ่ง หกล้านเจ็ดเลยอะ ไหวไหมเนี่ย หกล้านเจ็ด ลอง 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 ปุ๊บ มา อุ้ย ทีมมันจิตเหมือนกัน ของเขาเต็มรูปแบบโดยมีเลเล่เว้ย จุดอ่อนของเราก็คือเนคอสมานี่แหละนะ โอ้ย โดน โดน โดนสายฟ้า ตีไม่ได้ ปุ๊บ โอ้ย ครึ่งหลอด เอาดิ เซเลบี้ติดมึน อื้อหือ โล่ติดอีก โอ้ย เปิดได้อีก <laughs> ถ้าดวงดีในขนาดนั้น เรามีสิทธิ์แพ้นะเนี่ย จริงๆ บอกเลย ล้านเปอร์เซ็นต์มีสิทธิ์แพ้ ป๋องแป๋ง เอาดิ จึ๊บ อืม ทีมพลังจิตนี่ใช้ดีเนี่ย ผม ตอนเนี้ย ผมรู้สึกค่อนข้าง ค่อนข้างชอบทีมพลังจิตมากๆเลยนะ ใน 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 ไอ ดี ผมเนี่ย น่าจะเป็นเดโอเลเล่ ยุซี่ หรือเดโอเนคอสมา หรืออะไรก็ตาม คือ คือตัวพลังจิตอะโคตรหลากหลายอะ อาซูสก็ใช้ได้ อาซูสถ้าพลังจิต ใช่วะ มีวะ ไม่มีดิ เฮ้ย หรือว่ามีวะ จำไม่ได้เว้ย ไม่มีมั้ง เออ มีแฟรี่ดีกว่า มาสีชมพูเหมือนกัน เออ นะ คือทีมพลังจิตเนี่ยค่อนข้างหลากหลายนะ แต่เขาก็ตีเราไม่เข้า เราก็ตีเขาไม่เข้าเว้ย มันค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็น่าจะไหวนะ แต่ไม่ใช่ น่า น่าจะเปลี่ยนได้หลายอย่าง คือถ้าผมเอาเลเล่มาใส่ก็ได้เหมือนกัน ผมบอกเลยทีมพลังจิตนี่เป็นทีมที่สาธารณประโยชน์มาก อยู่ อยู่กับใครได้เยอะ อื้อหือ เซเลบี้แม่งฮิวเก่งมาก ถ้ามีเซเลบี้ไหมก็ดีนะ คือถ้าเซเลบี้ speed ไวๆเงี้ยจะ heal บ่อยๆติดโล่บ่อยๆอะไรเงี้ยโหสบาย เราสู้ยากอะจริงๆ เขามีเซเลบี้ บางคนถามว่าเซเลบี้พี่เซเลบี้ตกยุคยังยังนะ เซเลบี้ใช้ได้ตลอดกาลนะอยากจะบอกอยู่ที่ว่าเราจะปรับใช้ได้ดีแค่ไหนเท่านั้นเอง ตอนนี้ผมแค่มาลองทีมที่ผมอยากจะลองเฉยๆนะฮะ แล้วก็อัดเป็นคลิปให้ดูด้วยแค่นั้นแหละ ไม่ได้มีสาระอะไรนะแค่อยากจะลองทีม ป๊าบ แต่พูดถึงเนี่ยคือดูดูโล่โล่ที่อยู่รอบๆตัวดิคือถึกมากนะ โล่เนี่ยหลายชั้นมากอะ คือผมบอกเลยเขาตีเราไม่เข้าแน่นอนแต่เราก็ตีเขาไม่เข้าเหมือนกันดูแล้วศึกนี้ไม่น่าจะจบเพราะว่าขาดตัว damage ที่แบบว่าแรงแบบ แรงแบบจัดๆแล้วแล้วพลังเราต่ำกว่าด้วย ถึงเมาส์เราจะเยอะกว่าเลยบางคนบอกพี่เมาส์เยอะกว่าไงก็โหดโหดกว่าก็ใช่นะแต่ว่าบางทีอ่ะเห็นไหม อันนี้เมาส์เยอะกว่าพลังเขาเยอะกว่าเราก็ไม่ไหว เรายังตีเขาไม่เข้าเหมือนเดิม เข้าแต่เลือดเลือดก็เด้งอ่ะคือมันต้องแบบ damage โป้งเดียวครึ่งหลอดอะไรเงี้ย เออทีสองตายอะไรเงี้ย นะทีมทีมรู้สึกว่าเป็นเป็นทีมต่อสู้ทำได้ต้องมีม้าพวกม้าพวกมาชาโดเงี้ยเออ damage จะแบบ สุดสุดสุดตีนจริง damage พวกทีมทีมทีมผีกับทีมทีมอะไรว่าต่อสู้เออ นะแต่มีสองทีมเนี้ยที่แบบ damage แบบจัดจัดจ้านทีมผีทีมทีม ต่อสู้อะสุดยอดจริง ทีมรันจิตก็มี damage แต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ไม่รู้ตอนเนี้ยมันกลายเป็นถึกไปแล้วยืนนิ่งๆอ่ะคือทำอะไรกันไม่ได้งั้นเราต้องยอมแพ้แล้วก็ไปเปลี่ยน เราต้องยอมจริงๆบอกเลย อยู่ไม่ไหว อยู่ไม่ไหวจริงๆนะ อยู่ไม่ไหวเลยนะ อืมกี้หกล้านเจ็ดจะหกล้านเจ็ดใช่ปะสู้ไม่ได้ เออหกล้านเจ็ดโอเค มันมีพลังที่สูงหกล้านเจ็ดนี้ไหมเนี่ยไม่มีอ่ะ อ่ะเจ็ดล้านสี่ ลองดูแล้วกัน ไม่ลองไม่รู้นะ นะ ไม่ลองไม่รู้ แต่ถ้าเนคอสมาพลังเยอะกว่านี้อาจจะมีสิทธิ์ ไอ้ทีมเมื่อกี้นะถ้าเนคอสมาพลังเยอะกว่านี้แล้วก็ speed เร็วกว่านี้อาจจะมีสิทธิ์สู้ได้สูงเพราะว่า speed แปดพันสามร้อยอ่ะถัดมาสองตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ กับ หนึ่งหมื่นสี่พัน speed เนคอสมาก็ตามไม่ทัน และพลังน้อยกว่ายิ่งหนักเลยเออโดนสายฟ้าไม่น่าจะสู้ได้ว่ะคือเหมือนจะเคยลองลองแล้วใช่ปะเมื่อคลิปที่แล้วจะเป็นเนคอสมาแล้วก็ไอ้พวกจีราชีใช่ไหมอู้อู้ โอ้โห ต้องเลจิช่วยแหละ ได้หรือเปล่าวะ สำหรับป้องกันปุ๊บ เนคอสมา โอเค มีโล่อยู่ สวย คือถ้ายื้อไปนานเนี่ย เล- เลจิเปิดโล่บ่อยๆอ่ะ เราจะแย่เอา คือเราจะตีเขาไม่เข้าแทน แต่เออ ข้อเสียของเนคอสมาเนี่ยผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แก้เนี่ย เพราะว่าเนคอสมาเนี่ย ที่ผมบอกไปเมื่อ เมื่อคลิปที่แล้วก็คือเนคอสมาเนี่ยยังไม่มี skill ที่เอาไว้ heal อะไรต่างๆเลย คือยืนเฉยๆเลือดไม่เด้ง คือ healing level หนึ่งอ่ะ ไม่ไหว มันไม่มีอ่ะ คือ skill มันไม่มีแล้ว พูดตรงๆ มันไม่มี skill แล้ว ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง นะ อือหือ บอกเลยว่าถ้าเนคอสมาเนี่ย มี healing นะ healing หรืออะไรที่ดีกว่านี้นะ บอกเลย น่าจะยืนได้นานกว่านี้ แต่นี่ก็ยืนได้นานขนาดเลือดเลือดไม่เด้งนะ เลือดเด้งทีนิดทีนิดทีนิด พูดถึงเราก็ตีเขาไม่เข้านะ แต่เจ็ดล้านเขาก็ตีเราไม่เข้าเหมือนกัน ก็อย่างว่านะ เมาส์เราเยอะกว่าเขาอะ คือเมาส์เขา เขา เขาต่ำกว่าเรา และเขาก็ไม่ใช่เวล master ด้วย เราสู้ไม่ได้นี่คือเรากากนะ ผมพูดตรงๆก็คือเรากาก เราสู้ไม่ได้คือเรากากนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะ แต่เรากาก เราสู้กันไม่ได้นะ เราเวล master แล้วก็เมาส์เยอะอย่างเงี้ย เออ เราสู้ไม่ได้คือเรากากเว้ย บอกไว้ก่อน จากใจเลย โป๊ะบะ แต่เขาก็ทำอะไรเราไม่ ไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ แต่เนคอสมาจะตายอยู่แล้ว ดูดิ ถ้าเนคอสมามีเลือดเด้งขึ้นมานะ มันเลยเนี่ย แต่ทีมนี้ถ้าให้ดูรวมๆมันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะ แบบมันไม่ได้ damage จัดจ้าอะไรขนาดนั้นนะ ผมก็ค่อนข้างมองมองว่าแบบ มันไม่สุดอะ อ่ะ เอาว่าพอดีกว่า จริงๆ ผมว่าไม่สุด เนคอสมาตอนนี้ไม่สุด ถ้าสุดต้องพลังเยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวค่อยดูที่หลังว่าจะเป็นยังไง ตอนเนี้ยบอกเลยว่าไม่สุด แต่ก็อย่างว่าผมแค่มาลองทีม เดี๋ยวผมจะให้ดูทีมผีแล้วกัน อีกอย่างหนึ่งทีมผีเป็นมาชาโดใช่ไหม แล้วก็กีราติน่า เออ แล้วก็ยูซี่เลยนะ ยูซี่อยู่ได้หลายทีมนะ โอเค แล้วผมจะให้ดูว่า damage ที่มันแรงๆจริงๆเป็นยังไง ใส่วอลคิงให้ เฮ้ย จะเป็นเอาม้ามาใส่ก็ได้นะ ถ้าม้าตายแล้ว มาชาโดมันจะ มันจะโหด ที่จริงไม่ใส่กีราติน่าก็ได้นะเนี่ยพุ่งตรง แต่ใส่มันก็จะ buff ไง อ่า เอาเป็นประดับของนี่แล้วกัน เดโอ เดี๋ยวลอง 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 คือตอนนี้อยากได้ประดับทันเดอร์บ้างเลย แต่แบบ กิจกรรมมันไม่ได้เอื้ออำนวยแล้วตอนเนี้ย มันไม่ไหวว่ะ กิจกรรมไม่เอื้ออำนวยก็เลยไม่ได้อะ งั้นเอายูซี่ออกแล้วกัน เอาม้าใส่ ม้านี่เราจะถอด ถอดให้มันตายง่ายๆแล้วกัน ถอดนี้ด้วย ปึ๊บ เอาให้พลังน้อยสุดเลย โอเค ประมาณนี้ หกล้านสอง เดี๋ยวเราไปลองกับ สัก สักเจ็ดล้าน เอ้ย เอาหก เอาหกล้านเจ็ดก่อนแล้วกัน ลองหกล้านเจ็ดให้ดูก่อน เดี๋ยวจะหน้าแตกนะ เดี๋ยวจะหน้าแตกเอานะครับ น่าจะได้นะ ผมคิดว่าน่าจะได้นะ อย่างน้อยอ่ะ ผมคิดว่า damage เนี่ยก็มาก ม้าตายแล้วตายหมดเลย เออช่างมันเถอะนะ แต่ damage เนี่ยรวมๆแล้วว่าถือว่าโอเค แต่ไม่รู้ไปผิดพลาดตรงไหน หรือไปผิดพลาดตอนที่ผมกดเองนี่แหละ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะ ทีมันต่างกันนะจริงๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ดูบ่อยๆโอเคไว้เจอกันนะ ไอ้เสียสีหน้าเลย